นี่ครับเรามาดูอุปกรณ์พี่เหน่งนะครับอืม
กำลังฝึกกำลังฝึก
ของเล่นไหมพ่อแม่พี่น้อง
ต่อไปเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกฝึกอุปกรณ์ฝึกอุปกรณ์
อืมนี่นะครับ ถ่ายทำรายการได้นะครับพี่เหน่ง
รายการ
พี่เน่งเอาอะไรมาอีกเนาะนี่พี่เน่งมีอะไรพัฒนามาเรื่อยๆนะ FC รอบที่แล้วกล้องลองหน
นี่ครับลุงพล
ลุงจะทำกับข้าว ก็เลยไปวิ่งไปเอากล้องมา
อ่า
เอากล้องมา
เออเอากล้องแบบถ่ายแบบนี่เลยแบบกัปตันแบบเฉพาะเลย
พอไปเจอประเด็นด่วนเรื่องด่วนนี่คงไม่
เลยไม่ทันไม่ทันลงไลฟ์ผมก็จะว่าลุงว่าเออมากินเขาวผมแบบ
ไอ้นั่นก็ไปเรียกว่าไง
กินเขาวพี่ว่ากินเขาว
ไปเรียกพี่หนิงว่าไง
ลุงเอิญ
แค่นั้นน่ะ
พี่เน่งก็ถือกล้องมาเลย
กะว่า
กล้องใหญ่เลยเด้อ
สวย
อืม
ที่ไหนได้
ๆ
มาถ่ายดูรูปดูคุยไลน์กัน
ที่ไหนได้ประเด็นด่วน
ประเด็นด่วนไม่ได้เลยเนี่ย
ได้ได้พี่เหน่งได้หรอ
เดี๋ยว
อ่า
พี่หนิงไม่ลง
อ่า
ลุงทำ
ไหนแก้วอ่ะแก้วไม่ตำเลยไม่มาต่อย
เกี่ยวไหน
อ้าวใจกินก็ไปทุกบริษัทโอ้มีผักบ่เนี่ย
โอ้หอยด้วยนี่
มาขอไปตามให้ใส่หางพักวะนี่
หัก
ใส่วะนี่
หักผักชีบ่
มามันเอาอย่างละ
ไปซื้อไปตามเจ้าเลย
อืม
เอาเพชรบ่
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
พอดีกิน
มันเกิดอะไรขึ้นก็ยังงง
ขอไปตามเจียวก่อนแป๊บนึง
แอปอื่นก็มีแอปไหนเปิดทิ้งไว้
เอาให้เราลงมามันก็ดินมันมันก็ดินเนี่ย
ดูภาพ
ภาพมันจะคม
คมคมมากเลย
อืม
กล้องชัดมาก
เอายี่สิบเมกคือเป็นเตาอยู่วัน
เปลี่ยนใส่สิ
สิบเมกทำไมมันเร็วกว่ายี่สิบได้วะเนี่ย
เออกูไลฟ์ทำไมลงเร็วจังเนี่ยถามหน่อย
ของของบาวนุไม่ของบาวนุน่าจะเป็นอ่าเมกปลอม
บาดในช็อปเลยเด้อในช็อปเอเอเลยเด้
อันปลอมให้
แต่ว่าเป็นปีอะไรใส่มานี่มันมันมันอืดแล้วมันเสื่อมสภาพ
ลุงพลเอาหมูมาแล้วหมูมาแล้วสามชั้น
ใส่มันสิบ่สู
ซอยหนูซอยหนูซอยหนูซอย เอาหดน้ำสงกราร
เอาเลยวะเย็นเลยนี่
หดพวนบ่ท่านอาบน้ำ
รู้แล้ว
เอาไหน
ใครที่กินหมูสามชั้นช่วงนี้แสดงว่าเออแก้วนะทุกท่าน
ธรรมดาแล้วครับวิธีคนรวย
ดำใดดำหนึ่งไม่ได้กินหมูเลยพี่น้อง
จัดสรรโดย
โลละสองร้อยสามร้อย
เป็นลุงพันแล้ว
อันนี้ก็ประชันความรอไปก่อนนะครับ
เข้าให้นั่งใส่
โอ้ยยืนก็ได้หัวนะ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยต่อยนั่งเลย
ยืนมันจะได้หลายคนไงแล้วนั่งมันได้นั่งน้อย
ได้ละเจลนี่บอก
ไปตำอยู่ไปตำอยู่
ผมเนาะ
ลุงลุง
โอ้ยเต็มขวดเลยเนาะ
ลุงแล้วบอกให้ไปทำมาใหม่ให้เชื่อผมดิลุง
เครื่องบวยมัน
ไปทำ
เอาน้ำปลาใส่มันจะเค็ม
แป๊บเดียว ไปไปทำมาใหม่แล้วค่อยเอาไอ้ถ้าผมค่อยเอานี่เติมเพิ่มเอาลุงชัวร์กว่า ผมไปทำแป๊บนึงลุงมันโคมลุงขนาดลุงยังนั่นเลย
เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นย่างหนี้พร้อมนะเพิ่นไปแบบนิ่ง
ขนาดเขากิน
แล้วก็เทขวดลูกออกมาเต็มขวดเลยนี่ใส่จะเกลี้ยงเลย
ๆเดี๋ยวหน่าขอสิเอามาเพิ่ม
ลุงลุงไปกินในนั้นยังพิเศษดีนะ โอ้อันนี้คงขมมากนะครับ กินโคขุนยังพิเศษดี
รสชาติเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อซิมเมิงซิมเมิง
เป็นยังไงลุง
มาชิมมองมันจะถาม
มันเจียวขมกินกับอันนี้บ่
แซ่บมึงตะก้อนมันที่
อื้อหือลุงได้อยู่นะ
เอาฝามาให้เนี่ย
ได้ได้
เอาฝามา
มากับตันมา
แต่ว่ามันรสชาติเดียว
พี่เหลงอยู่ได้อยู่ได้อยู่
เห็นหน้าลุงแล้วก็อยากชิม
อืมเกาตรงนี้ตัดมันดิ
ชี้อยู่แต่ว่าหน้าตาสิโอเคเลย
เราหลอกล่อให้กินน้ำตัวนั่น
เกา
ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยขมดีอะขมดี
อืมโอ้ผมอ่ะ
ในการในการผมอำลำนี่
บ่น้ำเลยคุมเลยอีหลีเลย
อันนี้เขาคมตายบ่เอาเรื่อง
ลุงพิเศษดีลุงก็ตักดีให้เป็นถ้วยแบบไงเนาะลุง
เอามานุมาต่อยไปถึงเจ้า
ค่อยบ่ได้กินแก้วจากเธอเด้อ
เขาบอกให้ยืนอันนี้ก็ได้
บอกว่ามันจ่าเอ็มเพิ่นกินยากก็เลยนั่งเพิ่น
ยืนก็ได้ยืนก็ได้
เขา
ยืนก็ได้
เอาตัว
เอาไปเอาไป
เอาคนเออนั่งกับประธานไงเหรอพ่อ
เออนั่นแหละ ดีแล้ว
โอ้ประธานมาสามมื้อ
คนใจบีหลายพี่น้องมันก็เลย
ไฟก็ไม่ได้เนาะ
ดำนี่พอดี
ออกซะก่อน
หมูเผา
พี่ใจอยู่ไหนอ่ะพี่ใจ
เฮ้ยเจ้า
ไปเห็ดเจียวไหม
แก้ไม่แล้ว
แก่มือให้เมีย
หมายเรารีบแก้ไขเลยผมแห้งแล้วลุงกินไม่ได้
มาแล้วมาแล้วแม่มาแล้ว
เอามาส่งเงินเนาะ
มาแล้วโอ้แม่กิน
เกาอ่ะเกาเกา
แจ๋วเลย
เอามามาเกา
แม่กินแม่
ใจบ่กิน
ยับถอยยับถอย
เนี่ยกุ้งหมูพี่แจ๊ะได้บาทเนี่ย
รุ่นนี้กินเปลือกได้กินเปลือกได้รุ่นนี้
นายมาแม่
โอ้ย ค่อยบอกจะแล้วอยู่นะเพราะอู้ยเห็นแล้วกินกินกุ้งนะเพราะลึก
เปล่ามาเด้อพ่อใหญ่
กินกัน
ข้าเจ้าขึ้นฮอด
มาหมัก
มาเด้อพี่นาทีเด้อมาเด้อมาเด้อ
เด้อกินดีเด้อ
แน่นอนเลยบอกมันเย็นเมื่อยขับรถ
นี่เนี่ยเบิดเลยกุ้งเนี่ยตัวใหญ่ๆเลยพี่นาที
บอก
โอ้
พอบ่เกินหา
เราหมักกุ้งเรามากินกุ้ง
ตัว
นะชอบกินกุ้งชอบกินกุ้ง
ข้ามแจ๊เลยกินซ้
โอ้ยเรากินไปได้ได้ได้ดูกุ้ง
ำโอ้ยเอาบาปเลย
เอาโอ้ยเรากินแสบเนาะ
สองคำแล้วพอละ
ตัวไดเอทอยู่กินแต่มันเลย
สามค
อาหารยามแรงนะครับ
โอ้ยมาต่อยมาเรื่องของมาดูน่ะ
กินมัดหัวเลยบ่
แสบระเบิดน่ะ
อร่อยนะหัวแสดงว่าไม่เคยกินปลาทู
แสดงว่านางนายบทจากของแสบ
กินแต่สิกินแต่ตานั่นแหละ
โอ้ยพี่ชัยตัวไหนดี
เราไปเห็นแก้วไหม
เอามาอีก
เอาได้อยู่ได้อยู่ได้
สายปิ้งอยู่เออ
ขึ้นราคาดีนักใช่ไหม
ำพี่น้องกินมาสมผัก
ไม่แต่บาททำได้แล้ว
ฮือว่าฮือเองเด้คิดว่าพี่น้องฮือนะ
เอาน้องลุ่มเอาไปลวก
มาทางอ่ะ
เอาน้องลุ่มเอาไปลวกให้น้องลุ่ม
เอานี่
ปักหมดเด้อ
อ๋อกุ้งกับเจ้าคมมาเลยนี่
อ้วน
คุณได้เจ้าสวยหน่อยผมเนี่ย
จวดเนี่ย
แกจะเลย
ยัง
มักหมูบ่
เปิดร้านค้าอะไรเนี่ยเอาพี่ชัยมาแล้วพี่ชัยมาแล้วพี่ชัยวิ่งมาแล้ว
เราแลนมาแล้ว
แกนะแกนะแกนะ
โฆษณาร้านเลยนะคะ ลุงพลกับช่างพงเจ้าไส้เสืออีหยังเจ้าร้านตระกูลพันธุ์เฟอร์นิเจอร์โทรมาต่อยไผมีกระสี
อันนี้ตั้งแต่อันเขาเห็ดกำแพงเฮียไหนบุญเนี่ย
มาพี่น้องมาเอออยากซื้ออีหยังก็มาซื้อตามเสือเพื่อนนี่ล่ะค่ะ
แบรนด์เนียมแท้ระเบิด
บ่หัวอากาศขึ้นมาหั่น
มาพี่ชัยเข้ามาเข้ามา
บอกแล้วไปทำเจียวมา
พี่ชัยมาแล้ว
มันมะนาวบ่ลุง
เอาใส่เลยเทใส่เลย
โอ้ยมันสิบ่ผมโพดบ่ลุง
เทลงหน่อยนึงเนี่ยพี่เทนี่ลงไปตัดหน่อยนึง
บ่
เออ
อ้าวสูตรเด็ด
เดี๋ยวพอก่อนพอก่อน
ซิมก่อนซิมก่อน
นี่มันกับนี่บอกเพิ่มมะนาวเพื่อจะตัดบีขมออกได้
มันบ่คักใส่น้ำ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่เพิ่มมะนาวนะลุงนี่
อันนี้
นี่มะนาวอยู่นี่
ซิมเนาะ
ซิมนี่เดี๋ยวก่อน
ข่อยบ่มีรสชาติขมแล้วข่อย
โอ้
มะนาวมันได้ใส่อยู่นี่
ก่อนหยังซิมซิม
เอานะครับส้มผักนะครับ
มันเพิ่มมะนาวอยู่
โอ้นี่ก็แซ่บเลย
ใส่มะนาวเปรี้ยวนี่นี่
เลย
แซ่บ
นี่ใส่น้ำปลาครับนั่นซื่อ
เลย
เทยัง
ๆถือว่าลุง
แล้วหรอเปล่าอ้าวหมูไม่ใช่เบิดล่ะ.